อ่าจักหน่อยเด้อกูทาแป้งก่อนอืมกูทาแป้งก่อน อ่านี่กูอยู่ในตลาดนะนี่ กูอยู่ในตลาดเข้าใจบ่ อ๋อเข้าใจบ่เดี๋ยวกูทาแป้งก่อนบักตะวันดับ กูขิวมึงอะนะ กูขิวมึง บ่แม่นกูย้านมึงได้เลื่อนเด้นี่เข้าใจบ่ กูบ่ได้ย้านมึงได้เลื่อนแต่กูบ่เข้าใจมึงหม้องที่ว่าเขาจ้างคนลำนี่เขาสิพาไปสิแตกเขาหม้องใดก็ได้ให้สองพันบ่จำเป็นต้องลำไปนั่งไสก็ได้ไปนั่งกินข้าวก็ได้ตสรุปนี่ลำหรือว่าขายโตคะกูถามมึงดูบักตะวันดับสรุปนี่จ้างไปลำหรือจ้างไปขายโตกูอยากรู้ ฮะ มึงได้ยินบ่ปากกูนี่ได้ยินนี่บ่ เออสรุปเขาจ้างมึงหรือเขาหรือเขาอีหยังกันแน่มึงนี่มันน่าสมเพชเออเนี่ยคนคือมึงนี่มันอิจฉาริษยาหนักอิจฉาขนาดเนี่ยมึงเกิดมาเป็นคนหาสิแตกอีหยัง อ่าสิเป็นแม่ยิ่งก็บ่เป็นสิเป็นผู้ชายก็บ่สิเป็นผู้ชายก็บ่เป็นอ่าสิเป็นกระเทยก็บ่เป็นเป็นอีหยังก็เป็นบ่ได้ อ่าต้องปิดบังความลับเจ้าของคือสิทรมานคักเนาะบักตะวันดับ สิตายเขาโอ้ยเห็นอีกทางนึงเขาสิเด่นเออเห็นอีกทางนึงเขาได้ลำ ขิวเขาแห้ง บ่ต้องไปขิวเขาเข้าใจบ่เขาเฮ็ดหยังเขาก็บ่ได้หนักหัวสูเขาเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดของเขาไปบักเบิ่งสูแน่บัดนี้ฮะเฮ็ดแต่ละสิ่งแต่ละอย่างกูนึกว่ามันอั่น ขี้กระเดือนถือน้ำร้อนมึงเคยเห็นบ่เต้นบ่ลงโกงเกงบ่ลงโกงเกงแล้วกันเออซักแงๆกันคือผีบ้าเข้าใจอีบ่ เออกูละมึงเงิดแฮงกูนั่งในตลาดกูอดบ่ได้อดบ่ได้เพราะว่าอีหยังกูเปิดกูอิ่มกูนายเข้าใจอีบ่เขาสิลำสิหยังกันเรื่องของเขา สรุปกูสิได้รู้ได้ยินบ่บักตะวันดับ อ่าบัดของมึงแมงทันของมึงว่าสั่นแมงลำอยู่ต้นอีหยังมาดอกมาเดือมาดอกมาเดือทางใดเออต้นบักแข้งต้นบักขมลำไปทั่วทีบทั่วแดนต้นบักเขือคืนก็ไปลำ ลำคักลำแน่ก็ละมึงเงิดแฮงอืม มึงเห็นบ่กูอยู่ในตลาดนี่กูต้องใส่แมสแต่ว่าก็ขอดึงลงจักหน่อยให้กูเอามึงจักน้อยๆนี่จักน้อยๆนี่กูคันแขวนี่ซั่วสิฮอดค่ำเข้าใจอีบ่ กูกูแล้วว่าเปิดมาอีมึงแฮงอืมช่วงนี้เป็นช่วงลูกโควิดดูอ่าเบดาแบบนี้ก็ได้ว่าแต่กูได้ด่ามึงเข้าใจบ่อ่าปัดของมึงว่าฐานไปล่ำใส่อิฐใส่ปูนเออเห็นบ่แปลงแรงงับอ่าเห็นบ่ ไปล่ำใส่เอ่ออีหยังใส่ปูนมึงก็ล่ำไปล่ำใส่ต้นบักเขือคืนมึงก็ไปล่ำอ่าไปล่ำใส่อีหยังอ่ามึงไปล่ำใส่อีหยังไปล่ำใส่หนองน้ำมึงก็ไปล่ำซ้ำมาปีเจ้าของเฮ็ดอีหยังขึ้นถูกเบิดเลยแต่ว่าคนอื่นเขาเฮ็ดนี่ผิดไปเบิดกูละมาเงิดแฮงผิดไปเบิดเออสมองมึงขี้อิจฉาริษยาเกิดมาเป็นคนหาสิแตกอีหยังเกิดมาเป็นคนอิจฉาริษยาคนขนาดนั้นน่ะบักตะวันดับ คือสิฮ้อนเฮือบเฮือบเฮือบอยู่เห็นแต่คนอื่นเขานี่ย่านเขาได้ดีคักบ่มีผู้ใดไปแข่งมึงดอกบักตะวันดับซุมื้อนี่มึงก็พออยู่พอกินแล้วบ่แม่นบ่ฮะสรุปนี่กูอยากรู้ว่าการลำของมึงนี่มันเป็นการแบบจังใดฮะเขาลำนี่เขาให้เงิน สองพัน นี่บ่ลำก็ได้เขาสิพาไปนั่งกินเขาอยู่ทางใดก็ได้สรุปนี่ลำหรือขายโตคะหืมสรุปลำหรือเป็นนางบำเรอคะสรุปลำหรือเฮ็ดร้านคาราโอเกะคะสรุปลำหรืออยู่ในบาร์คะฮะสรุปลำหรืออยู่แบบอะโกโก้บ่ฮะสรุปนี่กูถามมึงแน่ลำก็คือลำจ้างลำก็คือจ้างลำเข้าใจบ่ฮะแม่ค้าแม่ขายเขาหันมาเบิ่งกูเบิดแล้วตอนนี้ตอนนี้มันบ่ค่อยมีคนเข้าใจบ่มันเป็นตอนบ่ายเข้าใจบ่คนก็เลยบ่ค่อยมีก็เป็นแม่ค้าเข้าใจอีบ่อืม ใส่แมสเห็นบ่ความพยายามกูสูงหลายนี่เห็นบ่กูจะทาฮอดค่ำกูก็ฮ้อนเฮือบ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 กูคันเขียวมึงคันเขียวในความอิจฉาริษยาของมึงเข้าใจบ่กูทนบ่ได้ทนบ่ได้มองว่ามึงนั่นมันบ่บ่ถือเข้าใจบ่ลำมันก็คือลำเขาจ้างแล้วเขาสิให้ไปเฮ็ดอีหยังมันก็เรื่องของเขาเขาสิไปกินเขานั่นมันก็เรื่องของเขามันบ่แม่นมึงอย่าเว้าเอาแต่ตามความชนะของมึงเข้าใจบ่เขาจ้างลำก็คือลำเข้าใจยี่บ่เออเขาให้ไปลำนี่จ้างมาลำก็คือไปลำบ่ได้ว่าจ้างลำเด้อบ่พอเขาไปกินข้าวนำอ้ายแน่อ้ายสิพาเขาลงเล่มต่อคาราโอเกะช่วงนี้คาราโอเกะปิดอ้ายสิพาเขาเถียงนาก็ได้รีสอร์ทก็ได้จังซี่บ่ฮะจังซี่บ่บักตะวันดับเอออีพุดอีเกิดอีพุดอีเกิดบักกุดบักเกิดบักคุดบักเกิดสิเกิดก็บ่เกิดนะมึงนี่สิเป็นอีหยังก็บ่เป็นนั่นล่ะมันก็เลยเก็บกดเข้าใจบ่มันอัปปิดอัปปิดก็บ่ได้อัปปิดสิแตกน้ำมันหมูก็บ่ได้สิแตกน้ำมันหมูเข้าใจยี่บ่อืมเออกูทาแป้งแล้วองค์กูก็ลงคือกันล่ะนี่เห็นบ่นี่องค์กูลงอ่ามึงได้ยินบ่ปากกูนี่มึงได้ยินบ่บักตะวันดับมึงได้ยินบ่ปากกูนี่ฮะเออโอ้เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนไปแล้วเออฝันว่าต้นไม้อยากให้ไปลำให้พะนะเออโอ้ยกูก็ฝันว่ามันกูก็ฝันว่ากูนั่นน่ะอย่าเอาเกลือไปตีปากมึงตอนนั้นแล้วกูละมาเงิดแฮงคนอีหยังเอาเจ้าของเฮ็ดอีหยังถือเบิดผู้อื่นเขาเฮ็ดอีหยังขึ้นนี่ผิดเบิดอันลำก็ลำบ่งามลำก็ลำฉี่ละลายซะล่ะโอ้ยกูละอายแทนมึงอืมเอ้ยมึงอะนะกูว่ามันลำคือจังงั้นสันอีหยังมึงเคยเห็นบ่ผีกองกอยกอกอะกองกอยกอกกองกอยกอกมึงเคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นเอื้อยมึงอย่าบอกผีกองกอยกอกอะมึงเคยเห็นบ่ ฮะผีก้องก้อยก๊อกอ่ะเคยเห็นอีบ่ลำขี้ร้ายคือจังอีหยังนี่ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายลำบ่งามขนาดนั้นมึงคือบ่ให้เอื้อยมึงแน่มึงก็ไปด่าแต่คนอื่นเขาแท้เอื้อยมึงลำงามขนาดใดฮะอีตะวันดับกับอีขี้คร้านใหญ่นั่นกูเบิ่งจังใดกูก็ฮากแตกกูบ่เห็นว่าสิลำงามหม้องใดเลยมึงก็ไปย่องแต่ของมึงของผู้อื่นเขานี่ลำออกเฮ็ดจังใดก็บ่งามจักเม็ดลำจังใดก็บ่งามแม่นแล้วเออมึงเอาขี้เว้าเนาะสิแตกขี้แล้วก็เว้ากูละมาเงิดแฮงขี้อีหยังขี้ยากันยุงมึงอะล่ะแดกยากันยุงเมายากันยุงเออแล้วก็เว้าเรื่อยเปื่อยไปตามึงเอาหยังเฮ็ดมึงเอาแตกเฮ็ดบ่ตามึงอั่นมึงจังบ่รู้ว่าผู้ใดลำงามบ่ลำงามกูละมาเงิดแฮงเขาละลำงามแต่เขาลำไปเขาก็ลำไปสวดทรงเขาไปอ่อนช้อยผิวหวานไม่เห็นบ่เขาลำน่ะมึงก็ไปอิจฉาเขาของมึงว่าสารอีขี้คร้านใหญ่อีขี้คร้านใหญ่กับอีตะวันดับกงกอยกอกกองกอยกอกกูก็มาเงิดแฮงโอ้ยจะมันงามหลายแค่นี้ล่ะตอนแรกเจอกันเข้าใจบ่อืมกูยามบริษัทหายกูซื้อดอกมันตลาดนะจ๊ะยามบริษัทอยากอายแค่นี้ล่ะ